มันฮ้อนต้องดูแลตัวเองให้ดี มันสิเป็นฮีโตะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ มื้อนี้เสาโฮมอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้กินน้ำส้มจ้ามื้อนี้ พักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็มาส่องหาห่ม กินเย็นๆหน่อยเมื่อวานนี้กินร้อนบ่ไหว เมื่อวานนี้กินกาแฟ มื้อนี้ กินน้ำส้มจ้ะ นี่ แห้งพี่น้อง กินเย็นๆนี่ น้ำส้มอร่อย เย็นๆ น้อย ลมแห้งบอกใบไม้แวบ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  ฮ้อนอีหลีพี่น้องเลย มีแฮง หาอยู่ต้นไม้ต้นไม้ต้นเงาร่มไม้เด้อใต้ต้นไม้เด้อพี่น้อง ฮ้อนอีหลีเพิ่นกินเย็นๆแหน่เมื่อวานนี้กินร้อนบ่ไหว เมื่อวานนี้กินกาแฟมื้อนี้ กินน้ำส้มจ้ะนี่ น้อย มีแฮงพี่น้อง กินเย็นๆนี่ กินเย็นๆแหน่เมื่อวานนี้กินร้อนบ่ไหว เมื่อวานนี้กินกาแฟมื้อนี้ กินน้ำส้มจ้ะนี่ ลมเย็นพี่น้องลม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 เย็นเห็นบ่ลม เย็นเลย ฮ้อนอีหลีเพิ่น น้ำส้มอร่อย เย็นเย็น ฮ้อนอีหลีเพิ่น ลมแห้งบอกใบไม้แวบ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  หาอีหยังดับฮ้อนเด้อ ลมเย็นพี่น้องลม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 เย็นเห็นบ่ลม เย็นเลย น้ำส้มอร่อย เย็นเย็น ลมเย็นพี่น้องลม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 เย็นเห็นบ่ลม เย็นเลย น้อย ลมแห้งบอกใบไม้แวบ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  กินเย็นเย็นหน่อยเมื่อวานนี้กินร้อนบ่ไหว เมื่อวานนี้กินกาแฟมื้อนี้ กินน้ำส้มจ้ะ นี่ น้อย นี่แหละ ฮ้อนนี่ดีเพิ่น พักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็มาส่องหาห่ม น้อย เศร้าห่มนะใครเนี่ยอยู่ในต้นไม้น่ะอากาศดีเดี๋ยวจักหน่อย ต้นไม้มันทำให้เย็นได้จะ พักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็มาส่องหาห่ม หาอหย่างดับฮ้อนเด้อ มันฮ้อนต้องดูแลตัวเองให้ดี มันสิเป็นฮีโตะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลมแห้งบอกใบไม้แวบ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  ลมเย็นพี่น้องลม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 เย็นเห็นบ่ลม เย็นเลย น้อย มันฮ้อนต้องดูแลตัวเองให้ดี มันจะเป็นฮีโตะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ